ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
ทำคลิปบ่
ทำคลิปพร้อมไลฟ์สดพร้อม เอาแม่งทุกอย่าง
แม่ทุกอย่าง
อืม
เฮ้ย เจ้าตัวนี้มันคือเป็นตะแพงเถอะยาย
เออ มากระเป๋า
นี่ มากระเป๋าบ่นี่น่ะ
เออ
โอ้ ตามันน่ะ
อันนี้เริ่มเป็นตาสังนี่ บ้านเจ้าอยู่ใช่ไหม
เอ้ยอยู่แถวสะพาน
พาไปเบิ่งหนะเด้อมื้อนี้
อยู่นั่นเด้อยู่อันแถวอันแถบริมโขงน่ะร้านกับข้าว
โอ้แถวแซบริมสูง
คู่กรณีมาแล้วเสร็จสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาฮอดแต่หึงบ่
โอ้ยมาแต่เมื่อคืนนี่
โอ้ โอ้เออลืมเนาะ
มานอนที่ไหนมื้อนี้
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณแม่
แหมเมื่อคืนนี้เนาะ
เป็นหยัง
เฮ็ดหยังเมื่อคืนนี้เด้อเดี๋ยวต้องเคลียร์กันเด้อมื้อนี้เด้อเออไปเคลียร์รถ
มันคักขนาดว่ะ ยายพลาดโอกาสมาได้มาแต่คืนนี่
อ่าไปหาหาไปก่อนอ๋อมา
รอออกก่อน
นี่แหล้วบ่ยอมมานำ
บ่มาดอก
ฮะ
เพราะว่าคอยส่งแขก
สหายแม่ล่ะ กลับมาแล้วติ
เขากลับแล้วคอยส่งแขกคอยถึงบ่ได้มา
กลับทุกคนเลยติ
อืม
โอ
สหายเมืองหมด้แล้ว
เพราะฉะนั้นคอยก็มาจวดแล้วเมื่อคืนนี่
เนาะ
เสียดายอยู่
เสียดายเสียดาย
แล้ว FC ก็เข้ามาเม่มอย่าเข้ามาเม่มหลายคอยทำใจบ่ได้ออกไปคอยว่า เขาก็เลยออกไปเบิด
ไปนู่นเลยแม่
อย่าทานออกโอ้กันเดี๋ยวมันเอาให้มันมาตำลังจะไป
ฮะ
ค่อยจะพาไป
ไปก่อนเนาะ
อืมมากอะไรวะเฮ้ยมาเค็งนี่นี่
ใส่
มากยังวะ
เมียนบ่ยาย
มักโพบ่
จักมาพอหรือ
มักผีบ้า
อ้อ
เอ้า น้องแม่
สวัสดีค่ะ
หาหน้ากากเลย
ไหนอะ
ดูดิ พี่เน่งดูชุดสีสันมากอะชมพูฟ้า
สุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อ
บอดค่อยได้เนี่ย
หาหน้ากากหน้ากากอยู่ใต้คาง
นานแค่ไหนถึงจะมีน้องนี่ โอ้ยรอลุ้นอยู่ นานได้เบื่อว่ะ
เบื่อละเบื่ออะไรใช่ไหมรอจนเบื่อ
เบื่อ เบื่อเจ้าสองคนนี่ล่ะบ่เอาจากเถื่อนะ
สีน่ารักมากเลยพี่ที
จ้า
แต่ใครจะถือกล้องให้ค่อยว่าค่อยจะลำมือเนี่ย
บอกอ๋อไปลำเลย
เออฉันเจ้าบ่ได้สดเด็ดค่อยเด้อเจ้าบ่ถือให้ค่อยนะ
ไปลำเลยเราถือให้
เดี๋ยวให้พี่เน่งถือ เขาจะแห่
สวัสดีค่ะ
ยังครับเหลืออีกสักระยะครับ แต่ว่าอยู่ข้างบนครับผม
หืม เราจะไปหาลุงพลก่อนบ่
มีเด้งดึงด้วย
บ่แม่
ถ้าไอ้พลอยมาเนี่ย
ไปกราบพระก่อนบ่โอ้ยฮะ
ป้าอย่ายอมนะเขามีทีมของเขา
อ้ายไม่ยอมหรอกเจ้าบ่ได้ช็อตเด็ดค่ะสวัสดีค่ะ
รับรองค่อยเมื่อคืนนี้เอา
แล้วเมื่อไหร่เธอจะ add ไลน์ฉัน
เอาก็บแล้วกระถินพ่อ
เออ จะได้เอาเบอร์มาปะ
เบอร์
ข้าก็บ่จือพอดีลุงพลมันจะ add เพิ่นอยากฟังคือกัน ถ้าฉันจะส่งให้ลุงพลนะเด้อ
อืม
ถ้าฉันขอ add ไปหาเจ้าจะส่งลุงพลเด้อ
ลุงพลเขายังอันนี้อยู่
เออนั่นนะเขาเขาเอาให้แล้วแหละแต่ว่าเขาบ่จือ
นะลุงยืนอยู่นะ
เออเขาบ่จือเบอร์
เราไปทานข้าวต้มก่อนยาย
ต้มไหนวะ
ยายทานข้าวต้มก่อนไหมต้มเส้น
หืม อะ
ทานอยู่
จะเป็นเจ้าภาพบ่
เออค่อยค่อยมาก่อนค่อยก็คุณจักก่อนเนาะ อยากอยากทานอยู่ป้าพายาไปกิน
เดี๋ยวไปสวัสดีลุงกันไหม
สวัสดีค่ะลุงหล่อมาก
วะเอาอันนี้คือขาคือ
หล่อซะ
คือบ่ตรงวะ
สวยจังเลยนะคะสวยอีกแล้วนะคะ
ล่อบ่อันนี้นะ
ฮะ
อันนี้ละล่อนะ
เออก็หล่อแล้วเนาะ
บ่
อิหยังสะ
ลุงทึกเลขอยู่บ่เจ้าเนาะ
เขามาจะเฮิงบ่แม่
ลัทธิกวันน่ะคนถูกหลาย
มาน้ำเถอะแม่
ไอ้วัดป่าหนองแค่ เอาโทรศัพท์มาหัวหน้า
โอ้ แม่
หัวหน้าโทรศัพท์มา
ตรวจมาก่อนจุไว้
กำลังตัดให้
ได้คลิปเหรอ
ในสองคลิปกำลังกำลังแต่งให้
แต่งแต่งโหลดโหลดลงเลยเลยตั้งหัวคอเลยโหลดลงเลย
เอาเจ้าโพสดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายขอถ่ายน้ำ
ครับถ่ายพักผ่อนวะ
รบกวนครับ
ฮะ
แม่พี่ยายกินข้าวต้มแล้วบ่
ใช่ไปไปแวะเซเว่นอ๋อแวะเซเว่นแล้วก็ว่าอยู่ๆน้อง
เฮ้ยแม่พี่เฮาคือบ่ไปตรวจอันนั้นน่ะ
นี่ยัง
นี่ดิเขาต้องถูกหลักอนามัยได้
ภาษาฝึกหลักอนามัยกระถูก
นี่ เห็นบ่
เชิญสแกนหน่อยค่ะ
ร้อยสี่หกค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอชื่อหนึ่งคนได้นะคะ
อายายลุง
ตรงไหน
ยายจำลองไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องขอชื่อนะจำหน้าได้
อ่า
เออลงเลยค่ะป้าจำลองคนสวย
เอานามสกุลด้วยเนาะ
ค่ะป้าแตนไม่มาด้วยเหรอคะ
เอามาอยู่
ยังไม่เห็นเลยเนาะ
แต่มายังไม่ถึงค่ะ
อ๋อแกจะมาช่วงทอดพอดีใช่ไหมคะ
โอเค แล้วเรียบร้อยนะนะถูกหลักอนามัยแล้ววะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะมันไปล้างมือก่อนให้พี่
แล้วยายมีข้าวเหนียว
นะ
ข้าวเหนียวต้ม กินข้าวเหนียวหรือเปล่า ต้มเส้น
ไปล้างมือก่อน
นู่นจ้ะ เลยนะคะหยิบเลยค่ะ
ข้าวต้มบ่
ตามนี้นะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ สามารถ
ข้าวต้มข้าวต้มอีหยัง
จากแม่ได้
ชิเลอร์น้ำนะ ขอล้างหน่อย
ไปกันค่ะ
ขอล้างมือหน่อย
เจ๊กับพี่อันหนึ่งมาเจ๊
ไปอยากซื้อปลาเฮ็ดบุญเฮ็ดงานบุญงานบวชสั่งได้
เนาะสั่งได้ สั่งไปหอดบ้านกกอกได้บ่ว่าโทษมันเป็นตาย่านแท้สั่งได้ว่ะ
ได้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 
ข้าวต้มเนาะ
จ้ะต้มเส้นยาย
กินข้าวต้มหรือจะข้าวเหนียวกับอะไรคะ
ไม่กินกินอันนี้ดีกว่า
มันจังย่อยดีเนาะ
เออ แล้วแล้วค่อยกินอันนั้นน่ะ เอายายหยิบเลย
เดี๋ยว
หยิบแล้วก็ไปนั่ง
ปรุงก่อน ปรุงก่อนไหมข้าวโต๊ะมันกินเบิดบ่
จิ้มมาก่อนมาสั่น
โอ้ยมันเลยระเบิดเฮ้ย
ยังยังยัง เบิดบ่มีเบิดจ้า ยังอีกสองหม้อ
อันนี้ปรุงให้นี่แพม
ได้เมื่อเฮือดใส่อุ่นกินกระแซ่บขนาดมาเท
อุ๊ยใช้น้ำปลาใช้น้ำปลานะจ๊ะอืม
ซีมเบิ่งในมันนัวอยู่บ่
ใส่อีก เค็มว่ะอืมปรุงเอ้ย
ใส่น้ำปลาหลายโพด
เอาน้ำใส่อีกว่ายาย
ฮะมาค่อยฉีกชดนะนะใช่วะแม่พีอยู่ใช่ฮะชิโลเรานั่งอยู่ชิโลแม่พีน่ะโอ้ยก็มีได้แม่พีต้มเส้น อันนี้มานั่งใกล้ดอกโมหูจักเขา
อ๋อ
ค่อยไม่รู้จักเจ้าดอกไหนดูหน้าสิ
โอ้ย
โอ้
โอ้โฮ
ก็จบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ คุณแดง